สาววิดัสสวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบกับกระผมเฮียจุกอีกแล้วนะ วันนี้เราไม่ได้มาประชันสล็อตกันนะครับ วันนี้เราขอมาแปลกสักหน่อยนะ วันนี้เราจะมาพบกับ 5 อันดับสล็อตยอดนิยม เดือนเมษายนของค่าย PG นะครับผม โดยคลิปนี้จะจัดอันดับความนิยมตามที่ผม list มานะ ทั้ง 5 อันดับจะมีเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับผม Let's go เริ่มจากอันดับที่ 5 เกมแรกของเราแหมเกมลูกรักของเราเลยครับผมเปิดมา <laughs> เกม Fortune Tiger นั่นเองครับผม หรือก็คือเสือเต้าอ้วนนะ จริงๆเกมนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายอะไรมาก เป็นเกม signature ของช่องเราเลย <laughs> โดยเกมนี้จะไม่มีการซื้อฟรีสปินนะครับผม เป็นการเข้าเองโดยดวงล้วนๆเลยนะจ๊ะ การออกรางวัลก็คือจะเป็นการออกรางวัลตามแถวนะครับผม ตามแนวนอนตามเส้นทะแยง แต่ว่าแนวตรงนี้ไม่ได้นะ และเกมนี้จะไม่มีฟรีสปินนะ แต่จะเป็นการเข้าหน้าสล็อตคูณ 10 แทนนะครับผม โดยที่หน้าสล็อตไหนออกครบ 9 ช่อง ก็จะได้รางวัลตามเดิมพันนั้นแถมคูณ 10 ไปอีกด้วยนะครับผม เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว และเป็นเกมที่ค่อนข้างใหม่ของค่าย PG ด้วยนะเกมนี้ เอาละครับก็มาพบกับอันดับต่อมานั่นก็คือเกม Fortune Ox นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมคล้ายๆกับ Fortune Tiger เลยนะครับผม ไม่มีการซื้อฟรีสปินนะครับผม มีแต่การเข้าหน้าคูณ 10 นะจ๊ะ และการออกรางวัลก็จะเป็นการออกรางวัลจากหน้าซ้ายไปขวานะครับผม โดยตัวหน้าสล็อตจะต้องเรียงครบกัน 3 ช่องนะ การออกรางวัลพิเศษหรือการออกคูณ 10 นั้นก็จะเหมือนกับเกม Fortune Tiger เมื่อกี้เลยนะครับผม ถ้าหน้าสล็อตตัวไหนออกเต็มทั้ง 3 ช่องนะครับผมเป็นหน้าเดียวกัน ก็จะได้เงินเดิมพันตามหน้าสล็อตนั้นๆ แล้วก็จะได้คูณ 10 ไปอีกครั้งนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นโชคใหญ่กันเลยทีเดียวถ้าโดนแต่ละที <laughs> เป็นอีกเกมที่น่าเล่นนะครับผม เพราะเป็นการใช้ดวงล้วนๆจริงๆเกมนี้ เอาละครับไปดูเกมต่อไปกันเลย สำหรับเกมต่อมาจะเป็นเกมที่ชื่อว่า Way of the Kirin หรือเกมกิเลนนั่นเองนะครับผม โดยเกมนี้จะมีฟีเจอร์การซื้อฟรีสปินนะ และที่พิเศษกว่านั้นคือตัว scatter เนี่ยจะแปลงร่างเป็นตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ให้เราหมุนในฟรีสปินด้วยนะครับผม อย่างเช่น การเพิ่มหมุน การเพิ่มตัวคูณอะไรประมาณนี้นะครับผม และเกมนี้ก็ยังจะเพิ่มจำนวนการคูณไปเรื่อยๆ ตามการแตกของหน้าสล็อตด้วยนะครับผม บอกเลยว่ายิ่งแตกไหลเยอะยิ่งคูณเยอะนะครับผม ถ้าใครแตกไหลโชคดีหน่อยก็จะคูณไป 10 กว่าๆเลยนะ ผมบอกเลย เป็นอีกเกมหนึ่งที่คนนิยมเล่นช่วงนี้นะครับผม ครับผมเกมต่อมาก็คือเกม Thai River Wonder นะครับผม หรือที่ชอบเรียกว่าตลาดน้ำนะ และเกมนี้ก็ยังมีฟีเจอร์การซื้อฟรีสปินด้วยนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ชอบเสพติดการเข้า scatter นะครับผม บอกเลยว่าถึงไม่มีดวงเราก็มีเงินนะจ๊ะ เข้า scatter ตอนไหนก็ได้ตามใจปรารถนาเลยทีเดียว <laughs> โดยเกมนี้จะมีจุดเด่นที่สัญลักษณ์ Y นะครับผม ซึ่งสัญลักษณ์ Y ของเกมเนี้ยจะไม่หยุดแค่1ตัวนะครับผม เขาจะมีตัวเลขบอกว่า เอ๊ะ Y ตัวเนี้ยเหลืออีกกี่ตัว จะออกอีกกี่ครั้งนะครับผม ไม่ได้แตกเสร็จแล้วก็หายไปเหมือนเกมอื่นๆนะ เป็นการต่อยอดเพิ่มโอกาสให้แตกไหลไปอีกเรื่อยๆนะครับผม เป็นเหตุทำให้ว่าช่วงนี้คนเลยเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่งกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้ว เกมที่ว่าก็คือเกมมาจองเว2นั่นเองนะครับผม หลายๆคนชอบเรียกว่ามาจองเวน <laughs> ชื่อไม่ค่อยเป็นมงคลไงไม่รู้ แล้วก็เกมนี้ไม่มีการซื้อ scatter หรือการซื้อฟรีสปินนะครับผม ใช้ดวงล้วนๆเลย แต่ว่าการเข้าฟรีสปินของเกมนี้มีจุดเด่นครับผม นั่นก็คือแถวกลางแถวที่3เนี่ยจะเป็นตัวที่ให้ Y ทั้งหมดเลยนะ ถ้าสมมุติเราแตกแถว1แถว2แล้วมีตัวแตกแถวที่3 Y ปุ๊บ ก็จะทำให้รอบต่อไปขอแค่มีตัวตรงกันแค่2ช่องแรกช่องที่3ก็แตกอัตโนมัติเลยครับผม เพิ่มโอกาสในการแตกไหลเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ วันนี้สำหรับ 5 อันดับเกมยอดนิยมของค่าย PG ประจำเดือนเมษาก็ครบแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากจะลองพิสูจน์หรือลองเล่นตาม ก็ลองไปดูได้กันนะจ๊ะ ไม่ได้บังคับนะ โอเคสำหรับวันนี้กระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันคอนเทนต์หน้าจ้า สวัสดีครับ Yeah.